สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุจิตรา โศภิษฐ์โฆษิตครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1 โรงเรียนบ้านกระนวนซำสูง กลุ่มซำสูงค่ะ ขอนำท่านเยี่ยมชมบรรยากาศห้องเรียนอนุบาล1ที่จัดประสบการณ์ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ในบริบทสพฐค่ะ เริ่มจากประตูแรกก่อนเลยนะคะ ด้านบนประตูจะมีป้ายชื่อชั้น และป้ายชื่อครูที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และในด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นตารางกิจกรรมประจำวันค่ะ ด้านล่างเป็นบัตรคำภาษาอังกฤษ บัตรภาพภาษาอังกฤษให้เด็กได้ฝึกท่องนะคะ ด้านขวาของประตูนะคะ จะเป็นบอร์ดอนุบาลชั้นปีที่ 1 จะมีชื่อครูและชื่อนักเรียนทุกคนพร้อมป้ายชื่อกำกับค่ะ ส่วนนี้จะเป็นมุมโต๊ะครูนะคะ ซึ่งก็เป็นจุดที่ครูดูแลเด็กได้ทั่วถึงค่ะ ในประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีชื่อชั้นและชื่อคุณครูที่เป็นป้ายภาษาไทยค่ะ ในด้านซ้ายก็จะมีสถิติการมาเรียนนะคะ มีบอร์ดประชาสัมพันธ์ บอร์ดเวรประจำวันค่ะ เพื่อให้เด็กได้ฝึกรับผิดชอบความสะอาดของห้องเรียนร่วมกันค่ะ ในผนังด้านนี้นะคะ จะเป็นบอร์ดแสดงผลงานของเด็กค่ะ เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจของเด็กนะคะ ในจุดนี้ค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ จะมีหลอดไฟที่ให้แสงสว่างเพียงพอค่ะ และมีพัดลมที่ติดตามผนังห้องเรียนรอบห้องเลยนะคะ ซึ่งก็มีอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ หน้าต่างประตูใช้งานได้ทุกบานนะคะ มีสื่อ ICT ที่พร้อมใช้งานค่ะสำหรับครูก็จะ ประกอบการจัดประสบการณ์ได้ด้วยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเอกสารธุรการในห้องเรียนค่ะ แบบบันทึกต่างๆ คู่มือต่างๆนะคะ มุมนี้จะเป็นผลงานความภาคภูมิใจของครูค่ะ ในห้องเรียนก็จะมีโต๊ะพระนะคะสำหรับเด็กได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกวันค่ะ ขออนุญาตนำท่านเยี่ยมชมมุมประสบการณ์ต่างๆนะคะ ที่เด็กได้ใช้ทำกิจกรรมในห้องเรียนค่ะ เริ่มจากมุมรักการอ่านค่ะ มุมนี้จะมีตู้หนังสือและหนังสือนิทานสำหรับให้เด็กได้ฝึกอ่านและมีโต๊ะที่เด็กใช้นั่งอ่านและนั่งทำงานได้ด้วยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นกล่องผลงานเด็กนะคะ และมีแฟ้มสะสมผลงานด้วยค่ะ มุมบ้านค่ะ มุมบล็อกนะคะ อันนี้จะเป็นพรมนะคะ ที่สำหรับเด็กใช้ปูเวลาเขาจะนั่งทำงานที่พื้นค่ะ จะใช้พรมนะคะ ค่ะด้านในจะเป็นห้องน้ำค่ะ เด็กจะได้รับการฝึกการใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกสุขลักษณะค่ะ สำหรับสื่ออุปกรณ์ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่นะคะ เราจะเริ่มจากอุปกรณ์ ที่ ง่ายไปหายากค่ะ เริ่มแรกก็จะเริ่มจากหมวดชีวิตประจำวันค่ะ เด็กจะฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมในหมวดประสาทรับรู้ ค่ะ และหมวดภาษาค่ะ บัตรภาพบัตรคำที่เป็นภาษานะคะ ด้านนี้จะเป็นสื่ออุปกรณ์ในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะทางนี้จะเป็นมุมศิลปะค่ะ จะมีสีที่แยกสีไว้ชัดเจนให้เด็กได้เลือกทำงานนะคะ มุมนี้จะเป็นตู้ใบงานค่ะ เด็กจะเลือกทำใบงานตามความสามารถและความสนใจของเด็กเอง โดยใช้สีและ ดินสอที่อยู่ในตู้เขียวค่ะ เด็กจะนั่งทำงานที่โต๊ะก็ได้ หรือว่าจะปูพรม นั่งทำที่พื้นก็ได้ค่ะ สำหรับพื้นที่ ด้านนอกห้องเรียนนะคะ จะเป็นโต๊ะที่เด็กนั่งทำงานเป็นกลุ่มค่ะ และก็นั่งดื่มนมรับประทานอาหารกลางวันกันที่นี่เลยนะคะ โต๊ะอุปกรณ์ที่เด็ก จะฝึกที่ต้องใช้น้ำนะคะ จะจัดไว้บริเวณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมการล้างจานนะคะ นี่จะเป็นโต๊ะกิจกรรมการล้างมือ ส่วนนี้เป็นโต๊ะกิจกรรมการซักผ้าค่ะ ด้านนี้จะเป็นตู้น้ำดื่มของเด็กค่ะ มุมแต่งตัวและที่เก็บแปรงสีฟันแก้วน้ำและผ้าเช็ดหน้าของเด็กค่ะ ค่ะสำหรับห้องเรียนอนุบาลปีที่ 1 นะคะ ขอนำเสนอบรรยากาศในห้องเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ